มาร์ติน โอเดการ์ด กัปตันทีมอาร์เซน่อลยังเชื่อมั่นเต็มเปี่ยมว่าทีมของเขาจะไล่ตามลิเวอร์พูลได้ทันแม้ตอนนี้จะตามหลังถึง 16 แต้มก็ตาม ก่อนเกมบุกไปเยือนแมนยูไนเต็ดคืนวันอาทิตย์นี้ โอเดการ์ดออกมากระตุ้นเพื่อนร่วมทีมให้เดินหน้าสู้ต่อพร้อมหวังว่าหงแดงจะมีช่วงสะดุดในเกมที่เหลือ เราจะสู้จนถึงที่สุดนั่นคือแนวคิดของพวกเราทุกคน โอเดการ์ดกล่าว โอเดการ์ดย้อนถึงประสบการณ์เมื่อฤดูกาล 2022-2023 ที่อาร์เซน่อลเคยนำจ่าฝูงเกือบทั้งซีซั่นแต่สุดท้ายโดนแมนซิตี้แซงเข้าป้ายคว้าแชมป์ไป เราสู้เพื่อลุ้นแชมป์มา 3 ปีติดแล้ว ย้อนกลับไปเมื่อ 2 ปีก่อนเราก็นำหลายคะแนนแต่สุดท้ายเราก็จบอันดับ 2 นั่นแสดงให้เห็นว่าทุกอย่างเป็นไปได้ ตอนนี้สถานการณ์อาจยากลำบากแต่เราต้องมุ่งหน้าต่อไป หวังว่าเราจะทำได้เหมือนปีก่อน แล้วค่อยมาดูกันว่าเราจะจบตรงจุดไหนรวมถึงในแชมเปี้ยนลีกด้วย แฟนปืนว่าไง โอเดการ์ดวางใจแบบนี้จะมีปาฏิหาริย์อีกครั้งได้ไหม แฟนๆอาร์เซน่อลและลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ